ไม่ต้องแปลกใจกิ๊บกิ๊บที่จ้างมาทั้งนั้นค่ะ นะคะ ถ้าพี่อยากจะมีรายได้เสริมนะติดต่อชื่อด้านหลังหนูนะคะแล้วหนูออกไปงานไหนนะคะเดี๋ยวหนูจะจ้างพี่ไปนะ น่ารักจริง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสหนูมาในวันนี้นะคะ เป็นเด็กตัวเล็กๆใน Academy Fantasia ซีซั่นล่าสุดเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยก็ไปดูย้อนหลังได้นะคะ เรายังมีฉายอยู่ได้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าซีซั่นใหม่จะมา อ่า ก็ฝากทุกคนสนับสนุน เอ เอฟ สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่หนูคนเดียวเนี่ย ทุกคนปีนี้ล้วนมีคุณภาพดีจริงๆ ใช่ป่ะ โดยเฉพาะใคร โดยเฉพาะหนู โดยเฉพาะแชมป์ แชมป์นะคะ แชมป์ปีนี้ หนูไม่ใช่แชมป์ค่ะ หนูแค่ได้ที่สี่ค่ะ เพียงแต่ว่าหนูหน้าตาดีเขาก็เลยเลือกหนูมาร้องเพลง เอาเป็นว่าพอคนข้างหลังคนที่ไม่รู้จักเขาก็พ่นอะไรของแกวะเนี่ย โอเค เราฟังเพลงต่อไปกันดีกว่าเพลงที่ไม่เป็นน่าจะร้องได้ ใช่เหรอ ใช่เปล่า มองตา ดูเธออย่าบอกฉัน เจอเธอไม่เว้นวันจนฉันเองเริ่มใจอ่อน แต่ยังไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บมันคืนดีๆสักนิดนานป่ะ Yeah หากว่าเธอรู้ใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ และยังไงหัวใจของเรา มีกันและกันก็เพียงพอ พอเพียงในวันนี้ อะไรที่มากกว่าเวลาคงจะช่วยปลอบ แต่ยังไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บมันคืนดีๆสักนิดนะ รู้สึกดีที่มีเธอนั้น รักกันและกัน หากว่าเธอเข้าใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว เพราะชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรักรักเธอ ให้เวลายืนยันใจของเรา Yeah Cause I'm feeling you แต่ขอเวลาสักนิด can you If number one นานเท่าไหร่ก็รอนะ แต่ชีวิตมันสั้นอย่าปล่อยให้รอนะ Yeah cause all I want is you now But I've been patient and babe Cause love is never too late And this is meant to be That is you and me. รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอหัวใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ก็ชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอหัวใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ก็ชัวร์ในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ ให้เวลายืนยันใจของเรา จบไปแล้วนะคะกับเพลงเปิดใจไม่เปิดตัวนะคะ เพลงของแชมป์ เอ เอฟ สิบเอ็ด ปีนี้นะคะ ของคุณเอมสาธิดาปิ่นสินชัยนะคะตรงนี้ นี่ก็เรียกชื่อหน่อยไม่ได้เลยนะ ก็หาโหลดกันได้แล้วนะคะทั่วไปแล้วก็ขอได้ตามตู้วิทยุนะคะ ถ้าพี่ฟังแล้วเออเฮ้ยเออเฮ้ยมันติดหูมันเออมันโอเคดีนี่หว่าก็พี่ขอได้ตามวิทยุนะคะ เปิดใจไม่เปิดตัวค่ะ เอ เอ สิบเอ็ด นะคะ ยังไงก็อย่าลืมขอเพลงหนูเลยนะคะ แต่เดี๋ยวเพลงหนูก็ไว้ทีหลังเนาะโชว์เพลงคนอื่นเข้าไปก่อนนะ อ่ะ